ไปซื้อที่กาดมาจะพ่อขาวโอโลก็บาปนั่นเนาะ แต่อันนั้นมันเป็นบาป เขาเอาไปทำบุญมันก็ได้บุญ บาปสำเร็จด้วยบุญแต่ที่โยมจะได้บุญวันพุธตุ๊ อันนี้พอนึ่งไก่เนอะ เตพอเคลียเคลียธรรมโมสังโฆ พอใครให้มีตายกับเข้าครัว ไก่มีสักตินแต่ที่โยมจะได้บุญได้บาปไปหม้อผิดศีลข้อที่สี่จุตุเจ้า เขาก็พกกำกับเข้าเขาเยิงอ่ะ ไม่จะจำดีๆไปมี มีกับมะเขือก็เข้าครัว เนี่ย เวลาโยมจะฮื้อกินฮื้อตานน่ะ เริ่มได้ตั้งแต่ในบ้าน อาตมาถามกันเนาะ ก็มานั่งที่นี่ไผ่ตื่นเจ้ามาพบใส่เข้าพระเจ้าทุกเจ้าอ่ะ วันนี้ไผ่ใส่อาตมาจะเอา ของดีฮื้อเดี๋ยวก่อนพอก่อน หมีหมีใช่ยังไว้มันก็ ที่ใส่เข้าพระเจ้าในบนหิ้งพระกูเจ้ากูเจ้าเอามีก็เอา สักคนอ๋อมีแม่ทั้งคนล่ามที่มันโยกนะเนาะ ได้ใส่ผ่องมาใส่ผ่องพระเจ้าได้กินผ่องมาได้กินผ่องอะเนาะ สมัยแต่ก่อนเปิ้นตื่นเจ้าขึ้นมา เปิ้นใส่เข้าพระเนาะ หนึ่งเข้าเสร็จแล้วเปิ้นจะมีถ้วยน้อยๆไว้ติดบนหิ้งหันเรียงหันสามสี่ถ้วยอันนี้ใส่ข้าว อันนี้ใส่อาหาร อันนี้ใส่ของหวาน แล้วมีแก้วน้ำให้แก้วนั่นเป็นแก้วน้ำแต่เราไปหันนะเข้าพระเจ้ายังใส่เพราะ คำว่ามันนึ่งเข้าคนเดียวแล้วอ่ะทุกวันเนี่ย สามแยก กิโลเศร้าแปดบาท ซื้อข้าวนึ่งมากินจะมาคนเดียวยังขี้ขานเอา โยมทั้งหลายแต่ก่อนเพิ่นใส่ข้าวเสร็จแล้วเพิ่นจะไหว้หรออิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวลังพุทธสาปุเชมิอิ ถ้าว่ามาได้ก็เป็นอย่าง เอาอย่างเฮานี่ก็ได้อิมังถูลูถูกัง บางวันก็มีสตังบางวันก็มีสตังสังฆังกะโลมิอีกก็ได้รู้ คะแนนเขาใส่ เขาใส่เข้าพระนี่นะโยม เปิ้นห้องว่าบักกินข้าวไหตัน คนแต่ก่อนเปิ้นจะใส่ข้าวพระ บัดเท่าว่าใส่ข้าวอ่ะ ขอเพี้ยวพัดปัดกวาดบนหิ้งพระในบ้านให้มันงาม เอาจะเอาไปหั่นเข้าใส่ดอกมาคูดอกกวนอิมจะไปแห้งแค่แล สายใยกำปุ้งไว้พอท่านหลวงปู่แหวนนั่งอยู่บนนั้นจกปกกลางมีกะสายใยกำปุ้ง พอหัวพระเจ้านะพระพุทธรูปหัวพระเจ้าเรียกขี้ฝุ่น บ่เพี้ยวบ่พัด โยมทั้งหลายไผ่ที่ใส่บาตรกูเจ้า ยกมือขึ้นเนาะ โอ้สาธุอีแม่สาธุไปฮื้อกั้นฮื้ออยากเลยป้อเนอ มีบางคนมีอยู่สี่กรณี ที่ใส่เข้าบตันที่ใส่ที่บ่ได้ใส่บาตร หนึ่งตุเจ้าบ่ออกไป ตุเจ้าบ่ออกไป ร่างกายบ่ดี ของบ่มีใส่ ไล่โวกตุบดัน ถ้าสี่ข้อสี่อย่างนี่นะอันนั้นมันจำเป็นหรอก บ่มีของใส่เพราะบ่ได้เตรียมไว้ สุขภาพร่างกายบ่ดีกินยาแล้วก็นอนรับเลยตื่นไป ใส่บาตรโยมเขาเป็นเจ้าพุทธทำบุญทำบุญให้เป็น อย่างผลไม้เนี่ยบางอย่างเนี่ยเวลาโยมเอาใส่ปอกเนี่ย บางอย่างจะไปปอก อย่างส้มเนี่ยโยมจะไปปอก เอาใส่ตึกแกนนั่นเนาะ บางคนก็ไข่ตาลเนาะไข่ตาลให้มันแล้วอกแล้วใจตาลให้มันเต็มใจ ส้มเนี่ยบางคนปอกเนี่ยเอาเปลือกมันออกเอาเหยือกมันออกเดี๋ยวก็มดจะหรอ ถ้าปอกปุ๊บฉันปั๊บนี่มันได้อยู่ แต่ถ้าไว้สักชั่วโมงมันโดนลมอย่าง ลองแกะใส่ปากโคบ มากินก็ได้สถานั่งพอหน้ามือกำกลางเนี่ย โจ ลำอ่ะ ได้ให้เขาว่าได้ก็ลำอีกก็จะว่าให้เขาไปเหมาะว่าน้ำได้กิน เออน้ำหมูเนี่ยค่ะ พ่อแม่สถานะอ่ะอย่างบางอย่างนี่ปอกเนี่ย บัดเต้าเนี่ยปอกเถอะ แตงโมลูกโตๆรถบ้านนี่นะ ปอกเนี่ยวันนั้นเราไปบิณฑบาตอีแม่เนาะบัดเต้าใส่ให้เราปอกเขาบะปอก เอาใส่ตึงแกนนั่นเนาะ และอย่างปากถ้วยปากชามปากอย่างโมนี่นี่มันแบะออกทางนอกหรอก ปากบาทนี่มันหุ้มเข้าทางในนะ แล้วเราเอาบัดเต้าเขาใส่เนี่ยมันหลั่นเขาจุ๊บจับพอดีอะ ตึ้มขาดตึ้มขึ้น ก็เขาจะไปทางหน้า เออหนักใบหนักบอดบัดเต้าถึงแก่นจะไปสามสี่กิโล เขาจะปิกไปวัดบ่ได้เข้าสักเม็ด เขาจะทอกสองหน้าคนท่านก็บดีบเปิ้งบเหมาะสม ปั่นปอนตัวเออควนมันเมนออกมาให้หน่อยจะบอกข้อมือเลยนี่ อายุวันโนสุขังพลังเขาก็ตื้ออ่ะ เออเฮ้ยปวด จะมาใครให้จะไปยังเอา เจ้ามันไหว้หลังปิกเข้าบ้านเขาก็บิดหน้าเขาปะโค กำก้นบาปคว่ำลงตอก มาออก แน่นไปแน่นบอดเออบดินกีมีหันก้อนนะ เปียบดินกีแล้วก็ใส่ให้เพิ่นเหลวตึงบาเต้าเหลวตึงบาทมาเดี๋ยวนี้ ปากบาทเดียวก็ง่ายไงอ่ะ ไปพอเดิมบาทมันเอานะ อันเนี้ยโยมทั้งหลายเป็นเจ้าพุทธตานตานฮือเป็นทำบุญทำบุญฮือเป็น แล้วเราจะไปทำบุญแข่งเปิ้น อย่าไปทำบุญแข่งคนอื่นมีเต้าใดก็ทำตามแต่พอมีนะเนาะ มีปันจะไปใส่ถึงปันนั้น มีปันใส่ห้าร้อยสามร้อยสองร้อยมีอย่างเหลือแห้งสิบบาทสามบาทก็เป็นสตางค์ เออมันมีสตางค์เนี่ยใด ใครห่วมทำบุญเปิ้นแต่แต่ เวียงเมืองลำปางเปิ้นตั้งการเตะธรรมมหาชาติเวสสันดรบ่มีสตางค์หอมเปิ้น มีดสักเทียนก็ได้ ลกหญ้าเส้นบดายก็ได้บุญ เพียวพัดปัดกวาดยูอันเดียวกวาดกวาดเพียวเพียวก็ได้บุญ เฮามีสตางค์ไปหอมเปิ้นหอมปันโอ้มีสตางค์ปันกูไปไหนสติกูอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ย มันเลยได้หยัง ทำบุญแล้วต้องได้บุญ ทำบุญแล้วมาได้บุญมันเป็นไปมาได้จะได้นักได้น้อยแห่งกรรม อย่างวันหน้ากับอีแม่นะมันจะได้บุญมาได้บุญ วันศีลก็ไปใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรที่วัดเอาเปิ้นก็โคตรเข้ามันล้นบาตรก็โคตรใส่กะละมังโคตรใส่กะละมัง อีแม่นะมันจะเตรียมลูกบ้านมาละหันยูรถเข็นมาหรอ ยูรถเข็นมาจอด ตู้ เข้าในกะละมังเนี่ยมันล้นนักล้ำไปอีแม่ขอไปฮือเป็ดฮือไก่ฮือหมูฮือหมาได้ก็เออได้กะเอาไปแล้ว ไปเถอะ เออ อันนี้แม่เอาไปเนอะเออเอาไปแหละ มันก็โยงเข้าถึงกะละมังน่ะเขาใส่เออแล้วเข้าหุงมันโต๊ะพันถุง เขาก็กำติ้วเจาะเข้าหุงนะเอาไหมเอา เข้าหุงเออเข้าหุงแต้มเอาว่ะ เนี่ย มันอุ่นมาได้ว่ะ ตะกี้ว่าเอาไปฮือเป็ดฮือหมา มาเดี๋ยวจะเอาไปกินแต่แต่ตะกี้ยังบอกขอ ยังบอกบอกว่าจะเอาไปกินเนอะยังบอกว่า หาว่าไปฮือเป็ดฮือหมาเอาเข้าหุงฮือหมาว่ามันอุ่นมาได้ คนเฮามันแกว่นอู้มันถึงมีหรอก ญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ทำบุญเนี่ย บุญกุศลนี้มันมันหนีไปไหน เวลาเราทำบุญก็ผาถนาเอาไว้เถอะ อย่างครูบาบุญจุ่มนะโยม เปิ้นรุ่มเกียงไผเลย ทำแล้วอยากน้ำแผ่เมตตาฮะ แต่ก็ยังบอกว่าให้เนาะยุคบ่เดียวนี้ใครด่าตุ๊ใครด่าพระก็ด่าไปสะปะสะปัน อาตมาบอกบอกชื่ออติดาครูบาบุญจุ่มนะลีน่าจังนั่นนะ เป็นหน้าดีจังอ่ะวะ ด่าหัวครูบาบุญจุ่ม หาว่าครูบาบุญจุ่มนี่ไม่ใช่คนเมืองไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทยจะได้กับบ้านเกิดเพิ่นมีอำเภอแม่จันบ้านแม่คำหลวง วันที่แปดกุมภาเนี่ยเขาจะไปเทศงานไข่ตาพระเจ้าเพิ่นรอพระอยู่ วันนั้นไปเมื่อเพิ่นรอพระนั้นอาตมาไปเทศละเพิ่นก็ฮื้อมาสององค์เนาะอาตมาก็เอาห้อยเนี่ยนี่ จะเอาแจกก็มันพอจ้ะ องค์ครูบาว่าถ้าเปิ้นจะขอก็ฮื้อเปิ้นไปเถอะ ผมมาใครแปลงละอันวัตถุมงคลนี่นะถ้าเขาแปลงฮื้อเปิ้นปูจานะเคินเบอเคินเบอ แต่ถ้าเอาฮื้อเปิ้นฟรีนี่มีต่อใดก็บะค้าง ครูบาบุญจุ่มยังโดนนินทาเลย เวลาเขาทำบุญไผ่จะว่าดีว่าให้ว่าร้ายว่าเสียว่าอย่างไรจ้างเขาเถอะว่าดีจ้างเถอะว่าเสอะจ้างเขาคะแนนตัวเขาจะไปไหววันเซิง ก็มันจะตีก็มันจะว่านะโยมทำดีก็หาว่าล้ำหน้าบางเตื้อทำถูกต้องแต่มันบ่ถูกตา บางครั้งทำถูกตามันบ่ถูกใจ เวลาเราจะกินจะตานเนี่ยมีมารมาสูน โยมต้องเอาคำว่าบุญขึ้นก่อนใจบุญ และไปทำบุญมันก็ได้บุญ ใจบาป ไปทำบุญ ได้ครึ่งเดียว ใจอคติคิดจะทำลาย โยมท่านทั้งหลายครูบาบุญจุ่มไปช่วยศิษย์สามหมู่ป่าติดในถ้ำหลวง โอ้ ละอ่อนติดในถ้ำหลวงเนาะได้เจ็ดแปดวัน พ่อแม่ละอ่อนนอนป้อมได้นอนนอนป้อมรับกินก็ป้อมได้ กองหาลูกนั่งนอนอยู่ในเต็นท์ หันกะเกิบ หันกะแคบตีน กับรถถีบและกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยอัน กองหาลูกตายแท้ๆก็ดี บัดตายก็ยังว่ามาหันพุ่นอยู่ในเถื่อนในถ้ำ ได้เจ็ดแปดวัน เขาบอกว่ามีตนเดียวแต่อันที่จะมาโปรดมาผายนั่นคือบาคือคือครูบาบุญจุ่ม กองหาครูบาบุญจุ่ม ครูบาบุญจุ่มเปิ้นไปลาวไปเขมร กองหาครูบาครูบาของจ้างเนี่ยใดจะข้ามน้ำมา เหือดีๆก็เอาเปิ้น เอาเหือข้ามน้ำเอาเหือน้อยครูบานั่งพอเหือมันตอกกับน้ำให้อย่าง บักกำปัดไปปัดมาปัดไปปัดมา พอครูบามาถึงแล้วโอ้ฝนก็ตกน้ำก็นองเตียวเออเตียวลงรถ พอตีมีกับขี้เปิ้ ครูบาบุญจุ่มย่านะหาว่าเปิ้นไปไหว้ผีสางนางไม้ หาว่าครูบาบุญจุ่มไป ไหว้เทวดาไหว้เจ้าแม่นางนอนเปิ้นมาได้ไหว้ เปิ้นไปหยาดน้ำ ลานกรรมหยาดน้ำเนี่ยมันจะว่าอย่างไรก็ได้โยมทั้งหลาย ผีบ้าว่ามันยังได้บุญเลย ผีบ้าว่ามันว่ามันปากปะทอบมันยังได้บุญเลยตามเสร็จเรียบร้อยกำน้ำหยาดลงกุฏิไปไปหยาดน้ำผีบ้าห้ำมันยังได้บุญเลยบาบาจีดาจาบาบากาตาบาจาบาอีกมันก็ได้บุญนะปากมันอู้บะทอบแต่ใจมันดีนี่ ปากมันว่าบะชัด แต่ใจมันดีมันนึกถึงพ่อนึกถึงแม่บุญกินบุญตามข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้ขอแผ่ไปหาพ่อหาแม่เนี่ยมันก็ได้บุญ โยมทั้งหลายครูบาบุญจุ่มเป็นไปหยาดน้ำ กรรมหยาดน้ำนี้ว่าอย่างไรก็ได้ โยมทั้งหลายบ่มีกรรมมันจะว่าด้วยกรรมปากว่าด้วยโวหารตัวเก่าก็ได้เออข้าพเจ้าขออุทิศไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องวงศาคณาญาติเด้อสรรพสัตว์ทั้งหลายเด้อนี่มันก็ได้บุญ ไอ้อย่างตามภาคกลางก็ไปของเปิ้ลอย่างย่างลง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างอันนี้คือภาคกลาง เชียงใหม่ก็ไปแห่งย่างเป็นภาษาบาลีแต่เป็นกำล้านนาทำนองล้านนา อิตังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยหัวตุโนยะยัง เชียงใหม่อ่ะ ยังลงท้ายเรื่องคำโลสามีจันตุโว หาว่าตุเจ้าโวเหมาะ เนี่ย เอาถ้าตังลำปางอาตมาก็จำได้หรอกอย่างว่าได้อะ เอาก็จำห้องลืมห้อง สาเปสาตาสาตังลายตังมวลอาพยากตาหนตุจงยาเบียดเบียนกันเตอไม่ล่ะ แม่นอยู่หรอเออแม่ ทำใจว่าผมกลัวโดนเกิบไปล่ะ นี่ลำปาง รักษาทำนองนี้ไว้ฟังละม่วนโยมทั้งหลาย เหมือนจะเทวบุตรเทวดาเพิ่นจะมาพอมาพอมาเลงพอมาฮับส่วนบุญส่วนกุศล รักษาทำนองนี้ไว้อย่างครูบาอาจารย์เปิดเทศตะเกีย คือทำนองเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านแต่ละภาคแต่ละจังหวัด